สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อยู่สวนป่า ครับหลังจากเข้าฤดูฝนนะครับ ฝนตกเร่งๆนะครับ ผมก็ได้มาทำการตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ เห็นนะครับผม อันนี้คือกิ่งไผ่นะครับ ผมก็สิได้ไปแต่งกิ่ง พวกต้นแดงต้น ยุ่งข้างนี้นะครับ <coughs> มึงครับ ฝนตกเขียวกระจีเลยครับ ครับ นะครับ มาเบิ่งวิธีแต่งกิ่งผมนะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้บางคนเขาก็บ่แต่งนะครับ แต่ว่าผมจะแต่งนะครับ เนื่องจากเบิ่งต้นแดงตัวนี้ครับ ครับ นี่ก่อนเขาได้แตกออกมาเป็นสามกิ่งนะครับ เพราะว่าแมง อ่า แมงไม้มา มากินยอดนะครับ มันก็เลยแตกออกมาครับ ก็เลยทำการตัดแต่งครับ สินะครับ ตัดแต่งออก อึ๊บ เหลือสองกิ่ง ผมก็สิเลือกไว้ต้นหนึ่งนะครับ เพื่อบ่ให้เขาออกมาเป็น สองงามนะครับ แต่งเอาตัวนี้ออก เหนียวครับ จริงๆต้องใส่เลื่อยนะครับ เพราะว่าต้นเขาใหญ่ นะครับ ปุ๊บปุ๊บ อืม ครับ แต่งใบเหลือต้นเดียวนะครับ เขาตรงขึ้นไป ครับผมมาเบิ่งต้นนี้นะครับ กิ่งเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดแต่งกิ่งก่อน ปึ๊บ เก็บออกนะครับ กิ่งข้างล่าง ปึ๊บ ปึ๊บ ครับผม เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกเขาสูงขึ้นไปอีกผมก็จังสิแต่งอีก ครับ แต่งทีละเล็กทีละน้อยครับ ถ้าแต่งออกเบิดเหลือแต่ยอดนี่ ย่านเวลาลมมาเขาสิล้มครับ เราเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ คือต้นนี้ก็โดนแมงกินนะครับ แตกออกเป็นสองงาม ผมก็สิได้เลือกไว้ต้นใดต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแต่งก่อน ตัดใบออกก่อนนะครับ ตอนนี้มีสามกิ่งครับ กิ่งข้างล่างเอาออกครับ ปึ๊บ สองกิ่งนี่นะครับ กิ่งนี้กับกิ่งนี้ กิ่งนี้ดูเขาสิตรงกว่าใหญ่กว่านะครับ ผมก็สิเลือกเอากิ่งน้อยออก ผมบ่เสียดายนะครับ เพราะว่าอนาคตมันเหลือต้นเดียว เพื่อจะเอาไว้เฮ็ดเสานะครับ ในอนาคตผมวางแผนไว้ว่าต้นแดงพวกนี้เอาไว้เฮ็ดเสานะครับ ขึ้นไป เดี๋ยวเขาก็สิตั้งตรง ครับ ต้นนี้ก็เอาออก <coughs> บางคนบอกว่าหนีบจำนะครับ แต่ผมหนีบบ่จำครับ ผมไว้ทำเป็นตะปูตะปีดก็ช่างมันนะครับ เพราะว่า ว่าแต่ขอแค่ให้มันเป็นต้นเดียวขึ้นไป เราเอาไว้เฮ็ดเสานะครับในอนาคต เอาออก <coughs> อืม ทำนี้ก่อนนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ตัวนี้เขาแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ตอนนั้นหากเขามัน มันล้ม มันถูกลมพัดเกือบล้มครับ ผมก็มามัดไว้ มันก็เลยแตกเนาะ แต่ตัดออกครับ กิ่ง กิ่งอ่อนๆ ครับ ต้นนี้ ต้นนี้ตรงดีครับ แต่เขาบ่มีกิ่งตอนเขาถือลมเลยพัดเกือบล้มครับ ครับ ข้อเสียของการแต่งให้มันชะลูดหรือว่าให้มันสูงนะครับ เวลาลมพัดมันจะโค้งจะล้ม นั่นคือพยุงครับ ลักษณะพยุง นี่ครับ กิ่งเขาจะแตกออกจั่งซี้นะครับ ผมก็สิแต่งกิ่งเล็กๆน้อยๆครับ กิ่ง หยิบออก แต่ว่ากิ่งนี่ใหญ่นะครับ หนีบยาก เดี๋ยวผมต้องไปเอาเลื่อยดีกว่า เอาขึ้นเดี๋ยวก่อน ครับผม เดี๋ยวผมจะเสียเลื่อยมาดีบออกทีหลังนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ถือฝนนี่ใหญ่ไวแห้งนะครับ แตกกิ่งก้านแตกใบแตกยอดมาสวยงามแห้งครับ ต้นแดง ว่าเบิ่งแต่อาทิตย์นี่ผมจะว่าโอ้ มันคือใหญ่ไวเลย นะครับ ออกนะครับ เดี๋ยวสั่ง ครับ ลักษณะ นี่ครับ แต่งออกแล้วก็สิโล่งๆแนวนี้แหละครับ บางคนบางสวนก็สิบ่แต่งนะครับ แต่ว่าผมแต่งนะครับ เพราะว่า หน้าเข้าหน้าฝนเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาอีกนะครับ ใบเขาก็ให้มันร่วงไปนี่เพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ ให้จุลินทรีย์มาอยู่ อาจจะมีเห็ดเกิดก็ได้นะครับอนาคต นี่ครับต้นน้อยๆจั่งซี้ผมบ่ทันแต่งครับ อาจสิ ลองหยิบออกอีกจักหน่อยกิ่งใต้ๆข้างล่าง โอเคไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ต้นปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าบางต้นก็ใหญ่บางต้นก็บ่ใหญ่ ต้นนี้ไว้ก่อนครับยังน้อย จั่งซี้ หยิบออกครับกิ่งล่างๆบ่ให้เขาขึ้นเป็นคู่ครับผมให้เขาขึ้นเป็น ลำต้นเดียว โอเค ครับส่ำนี้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวผมแต่งให้เบิ่งแถวหนึ่ง นะครับ คร่าวๆก็ส่ำนี้แหละครับผม ครับผมแต่งออกเขาก็สิ โล่งๆนะครับ เป็นลำตรงขึ้นไป เพราะว่า ผมจะแต่งขึ้นไปประมาณ ผมตั้งเป้าไว้ว่าแต่งไปประมาณจักสองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบครับ ผมก็สิบ่แต่งนะครับปล่อยให้ลำต้นเขาอ้วน เพื่อจะเฮ็ดเสาประมาณนั้นนะครับ ครับต้นแดง ครับผม ประมาณนี้นะครับ แต่งแถวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้คือต้นสาดนะครับนี่สาด ยางเหียง มันเกิดเองนะครับใหญ่ขึ้นกัน ต้นเขาก็มีกิ่งก้านออกมานะครับ ผมก็สิแต่ง แต่งออกประมาณนี้อย่างนี้ ปึ๊บ ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบส่ำนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ จังไดก็ฝากไว้สำหรับคนรักป่านะครับผม ที่จะปลูกก็เริ่มลงมือปลูกได้เลยนะครับ ช่วงนี้ฝนมาแล้ว ปลูกตอนนี้รอดแน่นอนครับ ปลูกตอนต้นฝนนี่รอดแน่นอนครับ ผมว่าปลูกไม้ป่านี่ปลูกช่วงนี้เหมาะเจาะพอดีนะครับ ครับผม คลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อน กล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ